ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมจะเอาพระ พิมพ์พระประธานอู่ทองเกศจรดซุ้ม ปลูกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆัง ในสมัยนั้นท่านดำรงสมณศักดิ์เป็น พระเทพกวีศรีวิสุทธินายก ท่านได้ปลูกเสกในปีพ.ศ. 2399 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 และในสมัยนั้นเรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่สองพระองค์นะครับ พระนี้ ก็จะแก่เนื้อปูนขาวนะครับผิวพรรณวรรณะพระพิมพ์นี้ก็ ขาว เนื้อจะออกขาวนะครับขาวอมเหลืองนะครับขาวอมเหลือง ขาวสีเหมือนออกงาช้างนะครับสวยงามนะครับ ผมจะเอาลงให้ FC ได้ปรับรับชมนะครับ ว่าสวยขนาดไหนนะครับ พระพิมพ์นี้เรียกว่าพระพิมพ์พระประธานอู่ทองเกศจรดซุ้มนะครับ เดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่งนะครับนี่ครับ ดูครับ สวยงามครับ คนที่แกะแม่พิมพ์มาถวายนะครับให้กับ ขรัวโตหรือเจ้าพระคุณนะครับคือ แม่พิมพ์นี้เป็นแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับ สวยงามนะครับ ดูครับพิมพ์จะใหญ่นะครับพระพิมพ์นี้ สร้างที่วัดระฆังนะครับไม่ใช่ที่สร้างที่วังหน้าและวังหลังนะครับ เราต้องแยกแยะกันให้ออกนะครับพระวังหน้าวังหลัง แล้วพระที่สร้างที่วัดระฆังไม่เหมือนกันนะครับแม่พิมพ์ไม่เหมือนกันและเนื้อก็จะแตกต่างกันนะครับ เราต้องแยกให้ออกนะครับ แยกให้ออก พระพิมพ์นี้เป็นพระพิมพ์ประธานอู่ทองเกศจรดซุ้มนะครับ หรือพิมพ์พระประธาน สมัยก่อนเขาเรียกพระพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับที่เขาเรียกกันนะครับ สวยงามครับเป็นช่างหลวงเป็นพิมพ์แม่พิมพ์ของเป็นพิมพ์ของหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับ สวยงามครับดูครับ เนื้อจะเหี่ยวหด ย่นยุบ แยก ยับ ฟู มีงอกนะครับเป็นธรรมชาติของพระเก่าโบราณนะครับ แล้วก็มีมวลสารที่ระเหิดออกมานะครับที่เป็นคราบแคลไซต์ตกผลึก เกาะบนผิวพระนะครับเป็นหลักธรรมชาติของเก่าโบราณนะครับแล้ว ผิวพรรณวรรณะก็จะมีหลายสีนะครับเกิดจาก ส่วนผสมของพระนะครับ แล้วก็พระก็จะไม่ พิมพ์ก็จะออกมาไม่เหมือนกันนะครับเหี่ยวหดไม่เหมือนกันนะครับดูครับลักษณะของพระเหี่ยวพระหดดูด้านหลังนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับพระสุรคังจะไม่ค่อยแตกลานล้าวนะครับ จะไม่แตกลานล้าวส่วนมากนะครับ แล้วแต่เนื้อพระอีกนะครับแล้วแต่เนื้อพระ การดูพระนะครับอย่าไปดูที่พิมพ์นะครับดูแค่รู้ว่าพระพิมพ์อะไรนะครับแต่ว่าเราต้องดูมวลสารดูความเก่าเน้นดูความเก่าครับ ดูความเก่าอย่างเดียวครับเก่าแบบธรรมชาตินะครับต้องเทียบเคียงธรรมชาติให้ได้นะครับ เพราะพระนี้สร้าง2399สร้าง2399ก็จะมีอายุ ไม่ต่ำกว่า160กว่าปีนะครับ160 170กว่าปีนะครับ170กว่าปีนะครับ นี่ครับอันนี้ เราดูภาพรวมก่อนนะครับดูภาพรวมของพระนะครับว่าพระจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับ นี่ครับ เราดูด้วยตาเราคงจะรู้นะครับ คือพยายามดูด้วยตาและแยกแยะว่าเก่าเก่าแล้วจะเป็นยังไงความเหี่ยวความหดแล้วก็ฟูนะครับทำไมมีพระงอกขึ้นมาครับตามรูตามหลุมนะครับ งอกขึ้นมานะครับลักษณะความงอกนะครับ นี่ครับพองอกขึ้นมาไหมครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับนี่ครับในหลุมนะครับงอกขึ้นมานะครับตกผลึกนะครับการงอกนะครับเป็นธรรมชาติคือหลักธรรมชาติของพระสมเด็จคลังนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือหลักธรรมชาติของพระสมเด็จระฆังนะครับ นี่ครับ นี้เราใช้ไฟส่องเข้าไปนะครับในเนื้อนะครับให้เกิดความฉ่ำขึ้นมาสะท้อนขึ้นมาครับเราจะรู้ว่าพระเก่าเหี่ยวหดยังไงนะครับนี่นะครับ คือดูไว้นะครับเราดูด้วยตาแยกแยะนึกนะ ว่าพระเป็นเนื้อผงเนื้อปูนเนื้อส่วนผสมของเกสรของว่านของข้าวสุกของกล้วยนะครับของ ปูนนะครับแล้วก็ของ ที่สามารถเสื่อมสภาพได้ทางนั้นนะครับเราแยกให้ได้ครับ เราแยกนะครับเราไม่ต้องไปเชื่อไม่ต้องมโนไม่ต้องไปฟังอะไรกันมากมายครับนะครับเราดูครับดูด้วยตาแล้วก็แยกแยะนะครับ นี่ครับเพราะคนจะเล่นพระก็ต้องมีความรู้มีพื้นฐานกันว่าพระนี่เป็นยังไงไงผสมอะไรก็พอจะรู้นะใช่ไหมครับแล้วก็ดูความเก่าให้ได้ครับนี่ครับ นี่ครับเราลงเพื่อเผยแผ่นะครับให้ทุกท่านจะได้เป็นนะครับจะแยกแยะว่าพระเก่าพระแท้พระเก๊พระทำขึ้นมาใหม่พระลอกเลียนแบบเป็นยังไงนะครับจะได้เข้าใจนะครับความเหี่ยวความย่นเหมือนคนผิวพรรณวันหน้าเหมือนคนแก่ใช่ไหมครับนี่ครับเอกลักษณ์พระสมเด็จคลังเขาจะแตกลานล้าวแบบแตกเก่าไปแบบนี้นะครับดูไว้นะครับเหี่ยวหดแห้งเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับดูไว้นะครับ คือถ้าแตกลานล้าวเหมือนนั้นคือก็ต้องคิดให้ดีนะครับเราคิดให้ดีนะครับต้องดูให้ดีนะครับว่าทันหรือไม่ทันนะครับแล้วก็ดูส่วนผสมด้วยครับว่าส่วนผสมเขาใช้อะไรผสมเพราะส่วนผสมก็แตกต่างกันผ้าก็จะเหี่ยวหดแห้งไม่เหมือนกันนะครับอย่ารวมนะครับอย่ารวมนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับแม้แต่พิมพ์พระนะครับแม้แต่พิมพ์บล็อกเดียวกันเก่ามายังไม่เหมือนกันเหี่ยวหดไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับดูครับ ด้านหลังนี้นะครับ พระนี่ก็ พุนแหละครับพุนไม่ได้ พุนนะครับเพราะว่าเขาเป็นหลุมเล็กๆๆๆครับข้อมูลสารเล็กๆก็หลุดออกไปครับ นี่ครับ ขาวๆนั่นคือพวกแคลไซต์เดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เป็นเองนะครับเรียนเองครับเพราะทุกคนไม่มีใครเก่งมาแล้วครับทุกคนต้องเรียนรู้นะครับ เราต้องเรียนรู้ เป็นเดี๋ยวก็เป็นเองครับ ไม่ต้องเป็นอะไรว่าคือเป็นเนื้อพระเลยครับหลักสูตรแรกคือเป็นเนื้อพระก็พอแล้วครับดูพระเก่าดูพระใหม่ดูพระเก๊เป็นก็โอเคแล้วครับนะครับ บางทีผมยังสับสมเรื่องปีเลยครับบางทีพระพิมพ์เดียวเหมือนกันพระใช้บล็อกเดียวกันครับสร้างกันมานะครับ สร้างกันมาแต่ยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับก็คือ สร้างกันมาแล้วก็ปีก็สับสนเพราะพระพิมพ์ก็พิมพ์ใช้บล็อกไม่พิมพ์เดียวกันนะครับคือนะครับ ทุกวันนี้เริ่มแม่นแล้วครับเริ่มจะแม่นนะครับ แต่ว่าเนื้อพระนี่เราแม่นนะครับ สวยงามไหมครับ ก็ทุกคนก็เริ่มทุกอย่างต้องเริ่ม1 2 3 4ไปนะครับ เราเรียนรู้ไปด้วยกันครับนี่ครับดูครับ เศษภาคแตกภาคกำแพงนะครับ เดี๋ยวลงขยายให้ดูนะครับ พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์เดียวกับที่ FC มาจากสมุทรปราการได้ไปครับ นะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันเลยครับยุคเดียวกันปีเดียวกันเลยครับ นะครับเป็นเนื้อผิวพรรณวนะ เนื้อเดียวกันเลยครับ แต่ว่าความเก่า คือยับย่นแยกไม่เหมือนกันคือพระเก่าเราจะไม่เหมือนกันนะครับ สร้าง2399เหมือนกัน พิมพ์พระประธาน อูทองเกตจรดซุ้มนะครับดูกับความงอกของแคลไซต์ครับ นี่ลักษณะของแคลไซต์แท้ๆเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับดูไว้ครับ นี่ครับนะครับเขาจะเป็นเกล็ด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 อย่างนี้ครับแล้วก็ตกผนึกนะครับทับถมมีสูงมีต่ำไม่เท่ากันนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่ลักษณะของแคลไซต์นะครับ ทีนี้ดูตัวอื่นครับนี่ครับ ดูลักษณะครับ นี่คือเขาตรงนี้เขาก็เริ่ม ทับถมตรงนี้คือปิดตรงนี้ครับอันนี้ก็ปิดแล้วครับแต่นี้เขาเกินแล้วครับเนี่ยเกินขึ้นมาครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เขามีรอยลานรอยร้าวเขาจะมีแคลไซต์งอกขึ้นมานะครับ นี่ครับนี่ก็มีครับ ลักษณะอย่างนี้เป็นธรรมชาติครับ เขาจับตัวเป็นก้อนเล็กๆๆๆก่อนนะครับแรกๆก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับเล็กๆอย่างนี้ครับที่เขาเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับเนี่ยอย่างนี้ครับ เขาจะเป็นเม็ดเล็กๆอย่างนี้ครับนี่ครับ เล็กๆเขาสะสมไปเรื่อยสะสมแล้วก็เป็นเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้ครับนี่ครับเป็นหลักธรรมชาติครับ เป็นหลักธรรมชาติ นี่เป็นก้อนมาเลยเลยครับเห็นไหมครับพอเขาตกผลึกได้เยอะมากๆเขาจะเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ก็เป็นก้อนนี่ครับเห็นไหมครับตอนแรกก็เป็นก้อนเล็กๆแบบพวกนี้ครับนี่เล็กๆอย่างนี้ครับ นี่ครับก้อนเล็กๆนะครับนี่เล็กๆพวกนี้ครับ เพราะว่าเขาเป็นหลุมครับนี่เขาปิดหลุมอันนี้ปิดหลุมแล้วครับปิดแล้วนะครับ นี่ครับเริ่มอันนี้เริ่มจะปิดนะครับ นี่อันนี้ปิดแล้วครับนี่ครับปิดยังเป็นหลุมข้างๆอยู่เลยครับเห็นไหมครับ ข้างๆยังมีหลุมอยู่เลยครับ เห็นไหมครับนี่คือแคลไซต์นะครับพอจับตัวเป็นก้อนนะครับพอจับตัวเป็นก้อนได้เขาก็จะเป็นเม็ดเป็นเม็ดครับบางคนก็บอกว่าเป็นเม็ดหินเม็ดอะไรเป็นไม่ใช่นะครับคือแคลไซต์จับตัวเป็นก้อนครับเห็นไหมครับนี่ลักษณะครับเห็นไหมครับ นี่ลักษณะพวกนี้ครับ นี่ลักษณะของแคลไซต์นะครับ ไม่ต้องพูดให้มันดูดีครับเอาแค่แบบ พูดให้มันตรงๆครับอย่างเงี้ยเป็นก้อนนี่คือแคลไซต์ครับไม่ใช่เม็ดเป็นก้อนเม็ดกรวดนะครับไม่ใช่นี่คือเป็นแคลไซต์งอกขึ้นมาครับปิดหลุมมันเป็นหลุมไงครับพอปิดแล้วก็มีสูงมีต่ำไม่เท่ากันครับเป็นสูงขึ้นมาครับแล้วครับเป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้วครับ เป็นหลักธรรมชาตินะครับ พูดแบบฟังง่ายๆนะครับแบบผมเป็นชาวบ้านผมฟังพูดแบบง่ายๆครับนะครับ บางคนว่าเอ๊ะพูด ก็ไม่เหมือนครับคนมันพูดไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องการสื่อให้สื่อด้วยภาพและพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับนี่ครับ ธรรมชาติครับ นี่เม็ดเขียวครับ นี่เขางอกปิดแล้วครับอันนี้ยังปิดไม่หมดครับใกล้จะปิดหมดแล้วครับ เป็นหลุมไหมครับนี่แหละครับพอเขาได้ที่เขางอกขึ้นมาสูงกว่าหลุมนะครับเป็นก้อนนะครับนี่ครับเอกลักษณ์วิธีการดูแคลไซต์ครับ มันจะไม่เหมือนแคลไซต์ปลอมครับนี่เห็นไหมอันนี้เขาสูงเขาสูงขึ้นมาสูงกว่าหลุมนะครับเนี่ย นะครับปิดเหนือขึ้นมาครับไหมครับเขาเป็นหลุมแต่เขาปิดเหนือขึ้นมาเป็นหลุมเป็นก้อนนะครับ อันนี้ยังไม่ปิดครับ นะครับ อันนี้ยังปิดไม่หมดครับกำลังขึ้นนะครับเนี่ยลึกมากอันนี้ลึกมากมวลสารหลุดออกไปย่อยสลายเสื่อมสภาพหลุดออกไปครับ นะครับลงล่างครับนู่นลึกเลยครับนะครับลึกเลยครับเห็นไหมครับนี่ครับอาจจะมีสีเขียวสีอะไรครับนี่ครับ นี่คือพระสมเด็จคลังนะครับไม่ใช่พระวังหน้านะครับต้องดูให้ดีนะครับนี่คือหลุมใหญ่เลยครับลึกเลยครับ นะครับ โอ้สีเศษผ้าแตะพระกำแพงเล็กๆครับ มีคราบเน่าครับคราบเสื่อมสภาพครับ คราบเสื่อมสภาพย่อยสลายนะครับนี่ครับ นี่ครับดูครับ วิธีดูพระแท้ดูง่ายครับไม่ต้องไปอะไรมากครับ ไม่ต้องไป คือเราดูจากธรรมชาติครับ ผู้หญิงผู้ชายเด็กดูได้หมดแหละครับถ้าคนถ้าสนใจเรื่องนี้ครับ นะครับ เพราะมันจะแตกต่างจากของที่ลอกเลียนแบบขึ้นมานะครับ นี่ครับมีมวลสารส่วนผสมอะไรมีอะไรครับเนี่ยก็คือที่เขาพูดว่ามีอะไรบ้างครับนี่ครับมีเศษผ้าแตะพระกำแพง นะครับนี่ครับ แล้วก็พวกนี้เป็นพวกเกสรนะครับเกสรแล้วก็พวก นี่ครับพวกเกสรครับ แล้วก็เป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ของท่านเป็นพวกเกล็ด นะครับ ยิบระยับเต็มไปหมดเลยครับ นี่ครับ แบบเนื้อท่านจะสว่างสวยในเนื้อในครับดูเนื้อพระนะครับ เนื้อจะสวยครับ เนี่ยเนื้อจะพระจะสวย ฉ่ำครับพระแท้ๆครับแล้วก็มีแคลไซต์ด้วยปูนเปลือกหอยครับขาวๆนวลๆเหมือนปุยฝ้ายและเหมือนขี้เมฆนะครับธรรมชาตินะครับ นี่คือหลักธรรมชาติของพระสมเด็จคลังนะครับ ดูด้วยตาเหมือนแกร่งนะครับแต่พอมาส่องแล้วครับเนื้อจะหนุบนุ่มครับ นี่ครับดูครับโอ้ยสวยครับดูครับ นี่คือพระสมเด็จคลังดูง่ายครับพุทธคุณแรงครับ นะครับถ้าออกมาอย่างนี้คือถ้าคนเล่นพระเขาจะเข้าใจเลยครับนะครับถ้าคนเข้าใจเรื่องพระเข้าใจอันนี้ครับนะครับ นี่ครับสวยงามครับดูครับ ดูเม็ดนี่ครับสีน้ำเงินนะครับ นะครับสวยงามครับ นี่คือแคลไซต์พระสมเด็จวัดคลัง ต้องมีการเหี่ยวหดเป็นยุบยุบยุ่มย่นนะครับเป็นมัดอย่างนี้ครับ นี่คือลักษณะธรรมชาติของพระสมเด็จคลังนะครับ นี่ครับ ดูครับความเหี่ยวความหด ความยับความย่นเหมือนคนแก่นะครับเป็นธรรมชาตินะครับ โอ้นี่ครับ สวยครับ เม็ดเขียวครับ เม็ดเขียวเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ นี่ครับเน่าครับดูง่ายครับเนี่ย ถ้าอยู่ในพระสมเด็จคลังจะดูครับที่เสื่อมสภาพครับ นี่ครับการเสื่อมสภาพของพระสมเด็จคลังเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ สวยงามครับ เม็ดฟ้าเม็ดเขียวอยู่ใกล้กันเลยครับดูครับ สวยงามครับดู เขียวก็มีครับ ดำก็มีครับอยู่ใกล้กันเลยครับ ดำๆนี่อะไรครับนี่ โอ้ยเศษพระ อันนี้เหล็กไหลครับ นี่โลหะนะครับ นวโลหะนะครับที่เขาเรียกกันหรือเหล็กไหลนะครับ เยอะนะครับดูครับ เศษผ้าแตกฝากำแพง ไปดูด้านหลังครับ โอ้ยแคลไซต์ขึ้นเยอะเลยครับ ดูครับสวยงามครับดู เศษผ้าแตกฝากำแพงครับนุ่มๆครับดูแคลไซต์งอกเลยครับ ข้างล่างนี่มีอีกครับนี่ครับ สวยงามครับดูครับ นี่พวกแคลไซต์ครับไหมครับเนี่ยแคลไซต์ละเอียดระยับไปหมดแล้วครับ เนี่ยแคลไซต์เป็นลักษณะนี้ครับ พวกนี้แคลไซต์เปลือกหอยครับ2399นี่ผสมเปลือกหอยแล้วครับ ดูลึกนะครับเนี่ยหลุมเนี่ยงอกขึ้นมาครับเห็นไหมครับก็จะงอกขึ้นมาปิดหลุมไหมครับไหมครับยังปิดไม่หมดนะครับไหมครับ เป็นลักษณะธรรมชาติของพระสมเด็จคลัง นี่ครับ สีเขียว มวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับดินศักดิ์สิทธิ์ นี่ก็เศษผ้าแตกฝากำแพงนะครับมีหลายสีนะครับ โอ้นี่งอกขึ้นมาครับดูครับ ดูการงอกตัว นี่งอกตัวนั่นแหละครับเกิดจากการงอกตัวไม่ใช่เม็ดหินเม็ดกรวดนะครับ เพราะพระองค์นี้แคลไซต์ขึ้นเยอะครับได้เยอะเพราะว่าเขา ส่วนผสมนะครับโอ้ดูครับ เศษผ้าแตกพระกำแพงครับเม็ดเบลเลอร์เลยครับดูครับ ละเอียดเลยครับฟูเลยครับ ยุ่ยครับถ้าของแท้จะยุ่ยครับ ดูครับครับความเหี่ยวความโหดความย่อยเสื่อมสภาพแล้วก็งอกออกมา งอกมาจับตัวเป็นก้อนแล้วก็ค่อยๆดันมาเรื่อยๆครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่คือ เป็นลักษณะธรรมชาตินะครับนี่คือพระสมเด็จคลังนะครับ นะครับ สวยงามครับ โอ้ย2 เม็ดเลยครับ ดูทีเดียวพร้อมกันเลยครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ ขยายใกล้เลยครับปื๊ดปื๊ดนะครับ 1,600x เต็มเลยครับ นี่ครับ 1,600x ครับแล้วก็จะยุ่ยครับดูครับ แล้วข้างในอยู่ในเศษผ้าแต่บางแพงจะมีจุดแดงๆไหมครับนี่ครับ คือมีแร่ดอกมะขามด้วยนะครับ นี่ครับ เนี่ยคือแดงๆพวกนี้คือแร่ดอกมะขามครับ สีชมพูสีพวกนี้ นี่แร่ดอกมะขามนะครับนี่ครับ เนี่ยแร่ดอกมะขามนะครับ นี่คือแคลไซต์ สีส้มๆนี่คือเศษผ้าแตกพระกำแพงครับ สวยงามครับ เนี่ยสวยงามมากครับ องค์นี้สวยจัดว่าสวยครับ สวยครับ องค์นี้เป็นพระสุรคลังยุคกลางครับ ยุคกลางตอนต้นนะครับ ประเมินราคาไม่ได้นะครับ เพราะนี่พระสุรคลังแท้ๆนะครับ อันนี้เราเข้าพิพิธภัณฑ์ครับ ส่วนหนึ่งก็เอาไว้ให้คนที่มาร่วม ซื้อปูนซื้อหินซื้อทรายครับ แล้วก็ส่วนไหนแบ่งได้เราก็แบ่งให้ครับ นะครับ จะโทรมาซื้อไม่ต้องโทรมาซื้อนะครับ ไม่มีนโยบาย ครับ ต้องมาดูหน้างานมาดูไซต์งานเองนะครับนะครับ ดูการ เขาปิดหลุมตรงนี้ครับไหมครับ เขางอกขึ้นมาปิดหลุมธรรมชาติครับไหมครับนี่ปิดหลุมนะครับยังปิดไม่หมดนะครับ ดูเขามีสูงมีต่ำไม่เท่ากันแล้วครับนี่ลักษณะของแคลไซต์ครับบางคนเห็นเข้าไปโน่นเป็นก้อนหินก้อนกรวดไม่ใช่นะครับ นี่แคลไซต์เกิดจากธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับ นี่คือแคลไซต์นะครับ ดูไว้นะครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ